ม33 ม39 ม40 เฉพาะกลุ่มนี้ 7 มกราคม 2565 ได้สถานะแบบนี้เงินเข้า 2,500 บาท 5,000 บาท 12,500 บาท ดูเลยคือคุณไหมม33 39 40 นะครับผมล่าสุดนะครับเฉพาะกลุ่มที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะฮะถ้าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสถานะที่ผมบอกในคลิปนี้ คุณจะเงินเข้า 2,500 บาท 5,000 บาท 12,500 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากลุ่มไหนนะฮะ กลุ่มที่จะได้นะครับก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มตกหล่น พูดง่ายๆคือกลุ่ม 29 จังหวัดนะครับที่ ยังไม่ได้เงินนะครับจะมีได้เงินในวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจ่ายทุกพฤหัสและศุกร์อยู่แล้วนะฮะถ้าคุณเปิดปฏิทินดูเนี่ยคุณจะค้นพบว่าวันที่ 7 มกราคมนะครับจะตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะฮะ โอเคส่วน อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มคนทำงานกลางคืนนะครับ คนทำงานกลางคืน ทำงาน กลางคืน คนที่ทำงานกลางคืนนะครับ ใครที่ผ่านคุณสมบัติแล้วนะเงินจะได้นะครับม33เนี่ย3940เนี่ยจะได้ 5,000 บาทแต่ถ้าเกิดม33จะได้มากกว่าเขาแล้วจะได้ 50% ของเงินเดือนด้วยนะครับก็คือสูงสุดเนี่ยก็คือเอา 15,000 บาทเอามาหารเลข2หาร2เสร็จก็จะเหลือ 7,500 บาท และ 7,500 บาทเนี่ยมาบวกกับ 5,000 ก็เท่ากับ 12,500 บาทครับม33จะได้เยอะสุดเลยครับในรอบใหม่ครั้งนี้นะครับส่วนม3940ก็จะได้ 5,000 นะฮะได้รอบเดียว ก็จะทยอยได้กันนะครับก็มาดูกันว่าคุณเนี่ย จะต้องได้เงินวันไหนอย่างไรนะฮะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูการสถานะนะครับ วิธีการเข้าไปเช็คสถานะนะครับคุณเข้าในเว็บไซต์ของทางประกันสังคมนะครับนี่นะฮะเว็บไซต์นี้นะ พิมพ์ไปได้เลยนะครับใน Google ก็ได้ใน Google Chrome ได้หมดนะครับ www นะครับ .sso.go.th นะครับเข้าไปเว็บไซต์นี้ พอเข้ามาเสร็จนะครับก็จะเจอหน้าปกตินะครับคุณก็เข้ามาแล้วหาคำว่าตรวจสอบสถานะนะครับของม40หรือม33 39ได้หมดนะครับในเว็บไซต์ในหน้านั้นเนี่ยจะมีหมดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างอันนี้คือตรวจสอบในของม40นะครับคุณก็เข้าไปใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่รหัสรูปภาพนะครับผม6ตัวนะฮะ รหัสความปลอดภัยแล้วก็กดค้นหาตรงนี้นะครับพอค้นหาเสร็จจากนั้นครับ เขาก็จะขึ้นมา ให้เรานะครับผมอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งอันนี้คือรอบทบทวนสิทธิ์นะครับ บางกลุ่มก็จะได้นะครับรอบทบทวนสิทธิ์ โอเค ก็เหมือนกันเลยค้นหาเสร็จไม่ว่าจะรอบไหนครับคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วถ้าได้รับสถานะนี้นะครับสถานะที่ชื่อว่า ได้รับสิทธิ์จะโอนเงินวันที่ 7 มกราคม 2565 นะครับ ข้อมูลณวันที่ 30 ธันวาคม 64 ต้องขึ้นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับ สถานะต้องขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ แล้วก็บอกว่าจะโอนเงินวันที่ 7 มกราคม 2565 แบบนี้นะครับ ข้อมูลณวันที่ 30 ธันวาคม 64 ก็คือ ข้อมูลของ 30 ธันวาคมก็คือปลายปีของที่แล้วนะครับ ข้อมูลล่าสุดที่อัปเดตกันมานะครับ ดังนั้น ก็คุณได้สถานะนี้หรือเปล่าครับ ได้รับสิทธิ์จะโอนเงินวันที่ 7 มกราคม 65 หรือเปล่านะครับ และผมแถมสถานะอื่นๆไปด้วยนะครับ เผื่อท่านตรวจสอบแล้วไม่ได้รับสถานะนี้อาจจะได้รับสถานะที่ว่า ไม่พบข้อมูลของท่านในรอบการโอนเงินงวดที่ 2 นะครับ ก็ถ้าเป็นขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า ข้อมูลยังไม่มี ลองตรวจสอบในสัปดาห์หน้าได้นะครับ อาจจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ไม่พบข้อมูลของท่านในรอบการโอนเงินงวดที่ 1 ก็ต้องอย่างที่ผมบอก ก็ต้องรอในสัปดาห์หน้านะครับ คุณต้องลองตรวจสอบดูว่าข้อมูลคุณอยู่ในระบบจริงหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่จริง คุณต้องทำให้มันอยู่ในระบบก่อน แต่ถ้าเกิดอยู่ในระบบแล้วมันยังไม่ขึ้น ก็ต้องรอนะครับ ให้ข้อมูลคุณเข้ามาในระบบ อย่างเช่นคุณเพิ่งจะอาจจะสมัครม40 ใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นกลุ่มใหม่ที่เพิ่งสมัครม40 เพราะว่าอยู่ใน กลุ่มใหม่เลยนะครับ ที่เป็นคนทำงานกลางคืนในกลุ่มใหม่ หรืออาจจะเป็น กลุ่มอื่นนะครับ ที่เพิ่งเป็นคนใหม่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นม40 นะครับ มันก็จะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ พอขึ้นเสร็จ คุณก็รอข้อมูลอัปเดต พออัปเดตเสร็จเขาก็จะเปลี่ยนข้อมูลจากตรงนี้ ก็จะเป็นปกตินะครับ ก็คือขึ้นข้อมูลแบบว่า แบบเดิมเลยนะครับ ว่านี่นะฮะ ได้รับสิทธิ์จะโอนเงินวันที่ 7 มกราคม 65 ครับ ดังนั้นครับ มาดูกันครับ ถ้าเกิดคุณขึ้นแบบนี้เนี่ย คุณจะได้เงินกันเท่าไหร่บ้างนะครับม33 เนี่ยก็คือจะได้ มีทั้ง 2,500 บาทม 2,500 บาทนี่จะเป็นรอบเก่านะครับ ที่ยังไม่ได้เงินนะครับ 2,500 บาท แล้วก็จะมีคนที่ได้ทั้ง 5,000 ด้วย 5,000 เนี่ยจะแบ่งเป็นม33 ได้ 2 เดือน 5,000 กับ คนทำงานกลางคืนนะครับ ก็คือได้ 5,000 ถึง 12,500 บาท ขึ้นอยู่กับ 50% ของเงินเดือนว่าจะหารมาเท่าไหร่นะฮะ ส่วนม39 ก็จะได้ 5,000 นะครับม40 ก็จะได้ 5,000 แต่บางกลุ่มนะครับที่ได้ 2 เดือนเนี่ยของ 29 จังหวัดนะครับ ก็จะได้เป็น 10,000 บาท แต่อันนี้ถ้าเป็นกลุ่มใหม่เนี่ย ก็คือจะได้ 5,000 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นคนทำงานกลางคืนนั่นเองนะฮะ ดังนั้นก็ นี่คือข้อมูลล่าสุดครับสำหรับม33 39 40 ที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ ในวันนี้นะฮะ ถ้าคุณติดตามช่องผมครับผมจะมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆข้อมูล อะไรต่างๆความรู้นะครับที่จะเสริมให้ตัวคุณได้เงินมากขึ้นมีชีวิตดีขึ้นสะดวกขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการแจ้งข่าวสารนะจะแจ้งข่าวสารที่ทำให้คุณได้ประโยชน์ ได้เงินเข้ากระเป๋ามากขึ้น มีโอกาสในชีวิตมากขึ้น มีช่องทางทางเดิน ทำให้คุณไปต่อในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เต็มใจทำช่องนี้ตั้งแต่เริ่มสร้างมาแล้วผมเต็มใจทำทุกอย่างนะครับตั้งแต่ ผมสอน มุมมองในการทำธุรกิจนะครับผมอ่านหนังสืออะไรมาก็เอามาแนะนำมาแบ่งปันทุกท่านนะครับรวมถึงนะครับก็ที่ผ่านมานะครับก็เริ่มทำตั้งแต่ ทุกแนวเลยนะครับมีสอนภาษาจีนอะไรด้วยครับในช่องนี้นะฮะ แล้วก็ทุกความรู้ที่ผมได้ อ่านมาและดีมีประโยชน์นะครับเช่นสมุนไพรต่างๆนะครับสรรพคุณอะไรต่างๆผมก็มีทำเอาไว้รวมถึงถ้าใครต้องการอยากจะมีเพื่อนในโลกออนไลน์นะครับอาจจะไม่ได้ ถึงขั้นที่แบบว่าแต่อาจจะโชคดีหน่อยบางคนก็อาจจะได้หาคู่ได้เลยนะครับเจอคู่แท้ในโลกออนไลน์ผมก็มีทำคลิปจัดทำไว้อธิบายสอนวิธีการเล่นวิธีการใช้งานวิธีการเข้าไปพูดคุย คุยยังไงนะครับให้คุณเนี่ยไม่โดนเอาเปรียบนะครับในโลกออนไลน์เพราะโลกออนไลน์เนี่ย มีความเอาเปรียบอยู่ในนั้นซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับนอกจากมุมมองด้านดีมันมีครับแต่มุมมองด้านที่มันไม่ดี ด้านที่ทำให้คุณสูญเสียโอกาสสูญเสียเงินเพราะบางคนเนี่ยก็โดนหลอกในโลกออนไลน์ไปเยอะนะครับผมก็ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อจะบอกความจริง ไม่ให้คนที่ไม่ดีทำเรื่องไม่ดีได้นะครับ ก็รวมถึงกระแสข่าวต่างๆครับผมก็ติดตามมาให้ว่ามีเรื่องจริงเรื่องไม่จริงอย่างไรนะครับใน ข่าวต่างๆนะครับในโครงการต่างๆของภาครัฐก็อะไรที่เป็นมิจฉาชีพใครทำคลิปที่หลอกลวง ผมก็จะทำคลิปช่วยตอบคำถามตรงนั้นให้นะครับเพราะว่าพอมีคนคำถามมาเยอะ ผมก็ต้องทำคลิปตอบคำถามให้นะ อันนี้เนี่ยเป็นความหวังดี และความตั้งใจจริงของผมที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น พ้นจากความลำบากมาสู่ความสบายแล้วมีความสุขได้อย่างยั่งยืนนะครับอันนี้คือข้อมูลที่นำมาฝากกันสำหรับในวันที่ 7 มกราคม 65 นะครับทวนอีกทีนะครับสถานะที่คุณต้องได้ครับต้องขึ้นได้รับสิทธิ์จะโอนเงินวันที่ 7 มกราคม 65 ณ วันที่ 30 ธันวาคม 64 นะครับถ้าเป็นแบบนี้ คุณได้เงินชัวร์แน่นอนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ดูแลสุขภาพมากๆนะครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ